Dialogue about myself. What's your name?
My name is.
What is your family name?
My family name is.
How are you today?
I am fine, thank you.
How old are you?
I am years old.
How tall are you?
I am meters tall.
How do you come to school?
I come to school by car. I come to school by van.
What is your favorite subject?
English.
What sport do you like?
Badminton.
สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่วิชา Insight Music นะคะ แน่นอนค่ะวิชา Insight Music จะเป็นการฝึกฝนการร้องโน้ตและการร้องเนื้อในบทเพลง ในวิชา Insight Music กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สูตรโน้ตทับเส้นที่หนึ่ง ให้เด็กๆเตรียมมือจำลองเป็นโน้ตบรรทัดห้าเส้นค่ะ และนับไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มี โซ ที่ รถ ไฟ เด็กๆลองมาปฏิบัติพร้อมๆกับคุณครูอีกสักหนึ่งรอบนะคะ มี โซ ที่ รถ ไฟ สูตรโน้ตที่สอง สูตรโน้ตในช่อง ให้เด็กๆเตรียมมือขึ้นมาเพื่อจำลองเป็นโน้ตบรรทัดห้าเส้นเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะนับในช่องว่างระหว่างนิ้วมือค่ะ เป็นโน้ตในช่องค่ะ รถ ไฟ ลาก เด็ก มา ซ่อน ค่ะเด็กๆ เรามาลองฝึกอ่านโน้ตในช่องกันอีกสักรอบนะคะ รถ ไฟ ลาก เด็ก มา ซ่อน
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกการทำ hand sign กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ โน้ตเสียงแรกค่ะ โด เร มี ฟา ซอ ลา ที โด ที ลา ซอ ฟ มี เร โด ค่ะเด็กๆ มาฝึกไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด
สำหรับในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนโน้ตเพลง Fire Fire ก่อนที่เราจะไปทบทวนกัน คุณครูมีบทเพลง Fire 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 มาให้เด็กๆฟังกันด้วยค่ะ
Fire, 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 hear the siren blowing. Fire, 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 everybody's going. Climb the ladder, squirt the hose with a shh, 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 out the fire goes.
ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันด้วยโน้ตบรรทัดที่หนึ่งกันเลยค่ะ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ ซอน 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 ฟา มี เร มี โด ค่ะ ให้เด็กๆพูดตามไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ซอน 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 ฟา มี เร มี โด
บรรทัดที่สองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ ซอน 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 ฟา มี เร มี โด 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 ให้เด็กๆพูดตามไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ซอน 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 ฟา มี เร มี โด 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 บรรทัดที่สามค่ะ ให้เด็กๆฟังคุณครูเหมือนเดิมนะคะ เร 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 มี ฟา ซอน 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 ฟา มี เร โด ให้เด็กๆพูดตามไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ เร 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 มี ฟา ซอน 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 ฟา มี เร โด ค่ะเด็กๆ เรามาร้องโน้ตเพลง Fire Fire ทั้งหมด สามบรรทัดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ one two three four
Vocabulary คำศัพท์ ให้เด็กๆพูดตามไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ Fire ไฟไหม้ Ladder บันไดแบบพาด Climb ปีน Hose สายยางฉีดน้ำ Blow เป่า ส่งเสียง Siren เสียงหวอ Squirt กระบอกฉีดน้ำ Meaning ความหมาย บทเพลง Fire Fire แปลว่า ไฟไหม้ ไฟไหม้ ในเนื้อหาบทเพลงความหมายก็คือ ไฟไหม้ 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 เสียงสัญญาณเตือนลั่น ไฟไหม้ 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 ทุกคนวิ่งพล่าน ปีนบันไดลงไป ท่อยางฉีดน้ำ ดับไฟ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกสนานกันใช่ไหมเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวน ตำแหน่งโน้ต hand sign และฝึกฝน เนื้อและโน้ตใน Insight บ่อยๆ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ